สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สบายดีฟาร์มสิพามาฉีด พ่นยาให้งัวเด้อค่ะเด้อ ป้องกัน แมลง นะคะ ที่บ่มีกระดูกสันหลัง เฮาก็สิใส่ไซพัดสองห้าศูนย์ ผสมน้ำเปล่านะคะ ไซพัดสองฝาผสมน้ำเปล่านี่ สิบลิตรเด้อค่ะเด้อหรือสิบ ห้าลิตรก็ได้ค่ะ เฮาก็เทลงไปไฟไซพัดขวดนี้เฮาใส่มา หลายเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆเฮาก็ล้างขวดลงไปนำขวดก็วางลงไปเลยค่ะ ก็สิล้างน้ำลงไปนำนำกันล่ะค่ะ วิธีผสมก็ผสมแบบนี้ล่ะค่ะ ใส่พัดสองฝาผสมน้ำประมาณ สิบถึงสิบห้าลิตรนี่ก็ได้ค่ะ เพื่อที่เฮาสิไปฉีดพ่นรอบ รอบคอกเนาะค่ะเนาะล้างขวดให้ดีพี่น้องเสียดายมันล้างล้างล้างออกไป เสียดายนะคะเพื่อนๆเห็นบ่ได้ได้หลายเติบอยู่เด้ ฉีดแมลงที่ ไม่มีกระดูกสันหลังมด เห็บหมัด แมลงวัน เหลือบไล่แปลงสิตัวพี่น้อง เฮาก็เติมน้ำเข้าจักหน่อยมันหน่อยนะจ๊ะเนาะ เติมน้ำเข้านั่นล่ะเทใส่แบบนี้แหละ แล้วเฮาก็ปิดฝาแล้วก็คนๆๆๆให้เข้ากัน แล้วเฮาก็มาฉีดนำพื้นคอกเด้อจ้ะเด้อ นำหลังคานำพื้นคอก แล้วก็ข้างคอก ทุกหม่องล่ะค่ะที่มีงัวอยู่ ฉีดตัวงัวได้งัวแม่ม่านงัวท้อง งัวแม่ลูกอ่อนงัวน้อยฉีดได้หมดซุหม่องค่ะ ป้องกันโรคแมลงบ่ให้เหลือบไล่มาจับป้องกันโรคลำปีสกินพี่น้อง ลำปีสกินนี่ของเฮานี่บ่มีเด้อจ้ะ ฉีดลงไปฉีดลงไปเลยค่ะงัวแม่ม่านก็ฉีดได้งัวอิหยังก็ฉีดได้ค่ะ ฉีดได้ฮอดสุนัขหมา ฉีดไปเออนั่งหน้าดำไปฉีดไปนั่งหน้าดำฉีดล้อมคอกเลยล่ะค่ะเด้อฉีดให้รอบๆเลยค่ะเพื่อนๆฉีดให้ดีๆ ฉีดไปทุกหม่องค่ะหม่องใดที่มีมดมีแมงฉีดไปหมดเลยค่ะ มดแมงก็สิตายค่ะเอ่อมันสิแพ้สำหรับ แมลงที่ไม่มีกระดูกสันหลังเลยค่ะเด้อมันบ่แพ้คนแล้วก็บ่แพ้สัตว์ ฉีดให้ทั่วเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อป้องกันโรค โรคติดต่อที่จะเกิดขึ้นกับงัวเฮานี่แหละ เฮาสิบ่ได้มีโรคมีภัยเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าเฮาสิได้ปลอดภัยในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายฉีดได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้อง คันสนใจก็ค่อยทักมาถามก็ได้เดี๋ยวสิบอกว่ายาอิหยังเนาะค่ะเนาะ ฉีดไปงัวก็เซาตื่นแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ ฉีดดูเดือนละครั้ง อย่างน้อยก็สิบห้าวันต่อครั้ง แต่ว่าช่วงนี้เฮายาก เฮาก็ฉีดเดือนละครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ฉีดไปให้ทั่วคอกเลยค่ะ ในคอกหรือว่านอกคอกก็ฉีดลงไปให้หมดเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ อันตัวนี้ก็งัวแม่ม่านจ้ะ เฮาก็ฉีด งัวงัวแม่ท้องใกล้สิคลอดเดือนนี้แล้วจ้ะ ใกล้สิคลอดเดือนนี้เฮาก็ฉีดเพิ่นไป ฉีดซุหม่อง ฉีดป้องกันไว้ เพราะว่าคันเขาเป็นแม่ลูกอ่อนเฮาก็สิบ่กล้าฉีดแน่ เฮาก็สิเป็นห่วงลูกเขาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยฟ้าวฉีด ซ้ำซาเขายังบ่คลอดลูกค่ะพี่น้อง ฉีดไปให้มันทั่ว เขาก็สิบ่มีมดมีแมลงมากัด มากัด ยุ- ยุงเหลือบไล่ทุกอย่างล่ะมากัด เฮาก็ฉีดไปนี่ตัวนี้ก็งัวแม่ม่านนางน้ำเงิน ใกล้สิคลอดอีกสองสามมื้อนี่แหละพี่น้อง ก็ฉีดได้คือเก่า หัวเสียสิคลอดน่ะ ป้องกันแมลงเหลือบไล่ทุกอย่าง สิบ่ก้ำกาย มัดเห็บมัดอิหยังบ่มาใกล้เด้อจ้ะนี่ สะอาด อืม พวกขี้เข็บแมงงอด งูเงี้ยวเกี่ยวกับเกาะก็บ่มาใกล้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า เฮาก็ฉีดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดให้แล้วเด้อจ้ะเด้อ ล้อมรอบคอกๆเฮาก็ฉีดเด้อค่ะ อ่ะตอนนี้เฮาฉีดตอนแลงเด้อจ้ะเด้อ คอกเก็บแล้วก็ฉีดรอบคอกเลยค่ะ ฉีดน้ำมุ้งไปฉีดรอบคอกไปให้ ให้บ่มีเหลือบมีไรมาจับ เขาก็สิบ่มาจับเด้อพี่น้อง เขาถือกิน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นยาปลอดสาร เฮาก็ฉีดได้ซุหม่องละจ้ะ คนก็ปิดจมูกไว้แน่ ป้องกันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ฉีดล้อมคอกไป ป้องกันแมลง ป้องกันมดไปในตัวละพี่น้อง ฉีดได้ฮอดหมาพุ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นแล่นเอาตุ้งนุ้ยตุ้งนุ้ยตุ้งนุ้ยพุ่นแล้วหมาก็ได้ พวดหมาก็ฉีด ฉีดได้สุดตัวเด้อค่ะ เออ ฉีดไปพวดไปแล่นแล่นหนีจากเฮาพวด เออ ฉีดป้องกันมัดเห็บไล่เหลือนั่นก็จากงัวก็ฉีดหมาซะตัวบัดนี้พี่น้อง เออ ไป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 พวดพวดแล่นหนี ไปเย็นเด้อพี่น้อง พวดเอาขาวไปไปเอาเด้อ ไปแล่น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 ขาวแล่น ก็ทำการฉีดแล้วแล้วเด้อค่ะเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งไว้ในเด้อ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ